กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เว็บ 88 Skin นะฮะเว็บที่สุ่มทั้งกล่องเคาน์เตอร์และก็โดต้าในที่เดียวกันนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีจากเว็บนี้ด้วยนะครับผมที่เข้ามาเป็นสปอนเซอร์ให้เราในคลิปนี้นะครับผมเอาละครับเราไม่ได้มากันตัวเปล่าๆนะแต่เรามาถึง 12,152 GB กันเลยนะฮะโอ้โหถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าแจ่มจนมากๆเลยซึ่งแน่นอนนะครับว่าเวลาเราก่อนจะล็อกอินเข้ามาในเว็บไซต์เนี่ยฮะอย่าลืมนะฮะใช้โค้ดของ
Yeah, boy.
JEDDOO พิมพ์แค่คำว่า JED นะครับก็สามารถเอาไปใช้กันได้แล้วจังหวะนี้นะครับผมมีถึง 12,000 กว่า GB นะครับซึ่งเราจะไม่รอช้านะฮะเราจะมาเปิดกล่องเคาน์เตอร์ที่คิดว่าน่าจะได้มีดที่ทรงคุณค่าและทรงแร <laughs> กูใช้คำอะไรของกูเนี่ยซึ่งผมอยากจะลองเปิดกล่องพวกนี้ดูผมมองเห็นกล่องที่แพงที่สุดในเกมในเว็บไซต์นี้แล้วนะก็คือ 700 GB นะครับ Knife and Dragon ตามมาด้วยกล่อง 488 399 โอเคงั้นเราไปเปิดกล่องแรกกันเลยดีกว่าฮะเป็นกล่องที่มูลค่าค่อนข้างหนักเอาการนะฮะมาดูของรางวัลในกล่องกันบ้างนะฮะดูซิว่ามันจะแพงขนาดไหนนะฮะสำหรับการเปิดกล่องเราเสีย700ตีไปถ้วนๆนะครับ700แต่ดูของที่ได้มาแล้วเนี่ยถ้าเราได้โบวี่เดเบคัสติลขึ้นไปเนี่ยครับถือว่าคุ้มนอกนั้นผมบอกเลยว่าเจ๊งฮะเริ่มที่กล่องแรกนะครับผมกดไปเลยฮะโอ้โห ลุ้นกันเยี่ยวเหนียวเลยฮะ ออกมาเป็น490บอกได้คำเดียวว่าเจ๊งฮะ เป็นโววี่880นะฮะถือว่าได้กำไรแล้วฮะอันนี้เปิดอีกสักกล่องหนึ่งฮะตอนนี้โอ้เหลือเป็นหมื่นฮะปรากฏว่าจะออกมา เป็น โอ้โหเหมือนเดิมเลยฮะ โอ้โห ได้คุ้มมาอย่างเดียวฮะแล้วก็เจ๊งกันรัวๆเลยดูสิว่ารอบนี้เราจะมาเจอกับดาร์กลอหรือโอ้โหแล้วมีดดีๆนี่อยู่ข้างหน้านี่ ลองมาเป็นกล่อง Dream Knife ดูนะครับผมโห 1% เลยอะเนี่ยวันนี้เราจะต้องได้มีดสักเล่มหนึ่งใน3เล่มนี้ไอ้ ป้าบเข้าให้ ได้ AK นี่ไงกูว่าแล้วนี่ครั้งที่1แล้วนะที่1แล้วฮะนี่ครั้งที่2แล้วฮะ เฮ้ย เย็ดเปิดครั้ง2ได้ Flip Knife Emerald เลยเหรือว่าไม่น่าเชื่อแต่ก็ต้องเชื่อโอ้ my god เปิดอีกสักทีดูสิว่าเราจะได้สีม่วงบ้างไหมโอกาสแค่ 1% ในชีวิตกูเนี่ยเหมือนถูกหวยเลยฮะ เฮ้ย โอ้โห Flip Knife เล่มที่2มาแล้วฮะเปิดแล้ว stop โอ้โห แต่ว่าเรียกเจ๊ง เฮ้ย Flip เล่มที่3 <laughs> จริงๆมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าดีหรือไม่ดีหรอกมันขึ้นอยู่กับว่าดวงหรือไม่ดวงนี่ไงแต่ถ้าคนมีดวงเนี่ย ผมจะได้ sapphire โอ้ Flip Knife แล้ว กูได้ Flip Knife มากี่เล่มแล้วเนี่ย4เล่มแล้วเหรอโอ้โหได้ Flip Knife มา4เล่มแล้วเหรอเนี่ยน่าจะได้เยอะอยู่แล้วก็น่าจะเสียเยอะอยู่เหมือนกันนะครับกับกล่อง Knife นะครับราคา488 GB นะครับผม เปิดโลด โอ้โห มีดดีๆนี่อยู่ข้างหน้าเลยฮะโอ้โหกล่องนี้รู้สึกว่าจะไม่ค่อย work เท่าไหร่เลยโอ้โห โอ้ได้มาอันนึงได้ดีมาอันหนึ่งอะ500ได้ดีมาอันหนึ่งหนึ่งอันแล้วนะได้แค่หนึ่งอันแล้วนะเสียไปเท่าไหร่ไม่รู้ ได้ดีมา2อัน <laughs> พูดจะมามันก็มาอะไรของมันวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย sapphire เกือบมา sapphire เกือบมาเมื่อกี้ใกล้แล้วผมว่าใกล้แล้วผมว่าใกล้ถูกหวยแล้วความรู้สึกเหมือนจะถูกหวยแล้วท่านผู้ชม ถูกหวยแดกอะครับเดี๋ยวผมจะเปิดกล่องแบบโจโจ้แล้วนะ ถ้ามันยังเฮียกอย่างนี้อยู่โอเคอุ้ยอันละ1,300เลยเหรอนี่เยอะเลยเยอะมากเลยเนี่ยในกล่องนี้ถือว่าแจ่มโอเคครับเราจะเปิดกล่องแบบโจโจ้นะครับผม
โจทาโร่
เปิดกล่องไปนะครับยังฮะโอ้โหโจทาโร่ทีเดียว ได้มีดเลยเป็นไง
เอาละครับท่านผู้ชมเราจะเปิดกล่องแบบโจโจ้
มาถือว่าการเปิดกล่องแบบโจโจ้ของเราเนี่ยประสบความสำเร็จเป็นอย่างสูงเลยนะครับท่านผู้ชมผมลองกลับไปกล่องที่ราคา700เหมือนเดิมนะฮะอยากจะได้เจ้าดาก็รอหรือไม่ก็คารัมบิดหรือไม่ก็คารัมบิดเฟดตอนนี้เหลืออยู่ 1,000 แล้วนะครับเปิดกล่องนี้เป็นกล่องสุดท้ายแล้วกันฮะ กล่องสุดท้ายรู้สึกว่าจะ โอเค รู้สึกว่าโอเคอยู่นะครับผมตอนนี้จาก 12,000 กว่านะครับนิดๆเหลืออยู่1,000 กว่า นะฮะ ซึ่งตอนนี้มูลค่ารวม 12,155.96 ผมว่าได้กำไรนะเพราะว่าตอนแรกถ้าจำไม่ผิดนี่ 12,120 กว่าๆมั้งถ้าจำไม่ผิดนะแถมเงินผมยังเหลืออีกตั้ง 1,000 GB นะครับผมก็ถือว่าได้กำไรอยู่โอเคครับมาในส่วนของการขายตรงเข้าช่วงท้ายคลิปนะฮะก่อนจะปิดคลิปนี้นะครับผมเข้ามาในส่วนของการขายตรงมาที่ Market นะครับผมแล้วก็มาที่ Counter Strike Global Offensive โอเคตรงนี้ก็จะเหมือนกับตลาดนะชื่อก็ Market ก็บอกอยู่แล้วนะครับผมก็จะขอบอกเลยว่าเว็บไซต์นี้นะฮะก็จะเป็นการเติมเงินเข้ามานะครับแล้วก็เลือกของต่างๆนะครับแล้วก็สามารถกดซื้อเข้าไปได้แล้วก็จะเข้าไปใน Steam ของเราโดยการที่เราเนี่ยฮะจะเข้ามาซื้อได้ก็อย่าลืมเซต Steam Trade URL ก่อนนะครับผมโดยการไปที่ Account ตัวเองฮะเลือกตรงคำว่า Account เมื่อมาในส่วนของตรงนี้เนี่ยครับนะท่านผู้ชมก็ไปเอาลิงก์ Trade URL นะฮะมาใส่ตรงช่อง Trade URL ตรงนี้เนี่ยฮะมันจะมีบอกอยู่นะว่ากด Go Steam ปุ๊บ อ้าว อีหยังวะเนี่ยไม่เป็นไรเดี๋ยวผมสอนขั้นตอนง่ายๆให้ทุกคนเข้าไปที่ Steam ครับเมื่อกดเข้ามาใน Steam แล้วนะครับทุกคนมองที่มุมซ้ายบนนะฮะกดเอาเมาส์ไปจิ้มเสร็จแล้วเลือกช่องเก็บของพอมาถึงช่องเก็บของนะฮะดูที่ขวาตรงช่องกรอบสีน้ำเงินนะฮะออกฟ้าหน่อยๆนะครับผมกดเข้าไป เมื่อท่านผู้ชมกดเข้ามาแล้วนะฮะด้านล่างนะครับผมใครสามารถส่งข้อเสนอได้บ้างนะครับผมกดเข้าไปเมื่อเรากดมาถึงตรงนี้แล้วเราจะได้ลิงก์เท ให้ทำการ Copy ไปคลิกขวาก็ได้หรือกด Ctrl C ก็ดีเมื่อทำการคลิกเข้ามาแล้วนะฮะให้เปิดเว็บไซต์ 88 Skin อีกรอบหนึ่งนะครับผมแล้วก็กดวางหรือว่า Ctrl C คลิกขวาหรือว่าเพจอะไรก็ตามแต่สะดวกที่ท่านทำเป็นน่ะนะ Copy and Paste มันคงไม่ยากเกินความสามารถท่านผู้ชมอย่างแน่นอนนะครับผมเมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับกดโอเคถ้าเกิดว่ามันยังไม่ได้นะครับท่านผู้ชม เรามาที่ Steam ตรงนี้ก่อนนะครับผมจากนั้นเรากด Login เมื่อเราทำการ Buy Steam เสร็จแล้วเนี่ยฮะเราก็สามารถใส่ลิงก์เทรดได้อีกรอบหนึ่งนะครับผมแล้วกดโอเครีแม่งเลยโอเคเราลองวางอีกรอบหนึ่งนะฮะไหนลองใส่ลิงก์อีกรอบหนึ่งกดโอเคโอเคตอนนี้ success แล้วนะครับผม เราก็กลับไปที่ Market กันอีกรอบหนึ่งนะฮะขั้นตอนแรกก็คือให้เรา เชื่อม Steam เข้ากับ ID ในเว็บไซต์นะครับจากนั้นแล้วก็เอาลิงก์เทรดเนี่ยมาใส่ด้านล่างอีกทีหนึ่งนะครับผมโอเคผมสอนข้ามขั้นตอนไปนี้ผมขออภัยด้วยเพราะว่าผมไม่เคยใส่ในเว็บนี้เหมือนกันกลับไปที่ Market กันอีกรอบหนึ่งนะฮะผมในที่นี้ผมจะลองเอาสัก50นะครับแบบ no cooldown ผมลองซื้อเจ้านี่ดูโอเคตอนนี้เรารู้สึกว่าจะได้เป็น souvenir นะครับ M4A4 Tornado Confirm ซะหน่อยป้าบเข้าให้ข้าพเจ้าจะเฮ้ยโอ้ของดีๆน่าจะโดนแบบว่าเอาไปหมดแล้วแหละผมว่าก่อนหน้านี้ผมยังเห็นของมีเหลือเป็นร้อยอยู่เลย ทำไมมันซื้อกันไวจัง เอาเป็น50มาแล้วครับท่านผู้ชมฮะ ว้าวอันนี้เป็นของตัวอะไรนะผมจำไม่ได้สลากเหรอใช่ไหมมันน่าจะเป็นมีดสลากป่ะถ้าผมจำไม่ผิดจริงๆของในโดตานี่คือมีแต่พี่ชายผมเล่นนะจริงๆส่วนตัวคือผมไม่ได้เล่นเว้ยและที่สุดท้ายนะคือการ login เข้ามาเนี่ยก็อย่าลืมใส่โค้ดคำว่า JED ลงไปด้วยนะครับผมเป็น JED พิมพ์ใหญ่หมดนะผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้รักทุกคนครับอย่าลืมเก้าอี้นะจ๊ะ